สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ
อีฉัน วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ไหนคะเลน
วันนี้เรามาอยู่ที่วิกุล
พาณิชย์
พานิช
ใช่
เป็นร้านซาลาเปาที่แบบว่าชื่อดังแล้วแบบ ให้ไส้เยอะที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ เปิดมาเท่าไหร่นะคะ
เนยได้ยินมาว่า100 กว่าปีเลยค่ะ
ค่ะแล้วแบบว่ามีคนมาต่อแถวกันแบบไม่ขาดสายเลยค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือยังต่อแถวกันอยู่คือมาเรื่อยๆเลย
คือมาเรื่อยๆ และตอนนี้คือคิดว่าแทบจะไม่ได้กินแล้วถ้ามัวถ่ายอยู่นะคะ
ใช่ใช่ค่ะเราก็ต้องรีบไปแล้วค่ะ
ก็คือต้องรีบไปแล้วค่ะไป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 เลยค่ะไปเลยค่ะ
ไป ไปไปค่ะ คนเยอะมากค่ะทุกคน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งเลยว่าซาลาเปาลูกใหญ่ของเขาเนี่ยจะแบบใหญ่น่ากินขนาดไหนค่ะไปเลย
มีซาลาเปาไส้อะไรบ้างคะ หมูกระเทียมอ๋องั้นเอาหมูกระเทียม
เอาเป็นไส้ลูกใหญ่อะ อ๋อเหลือแต่ลูกเล็ก
เอาลูกเล็กก็ได้ค่ะ หมดแล้ว
ได้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ลูกใหญ่หมดแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะกับซาลาเปาของร้านวิกุลพานิชค่ะ
ค่ะแล้วก็จะดูนะคะตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็คือมีมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในอ่ะมันจะเป็นใบตองซึ่งแบบ
ใช่
ทำให้ซาลาเปาที่มันร้อนๆเนี่ยคือมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือแบบว่าแบบลดโลกร้อนได้ด้วยอะไรด้วย
และที่สำคัญจะบอกว่าซาลาเปาร้านนี้ขายดีมากๆเพราะว่าเราไปถึงนี่คือเกือบจะหมดแล้วนี่เราได้มา2 ลูกด้วยกัน
ค่ะแล้วก็ที่บอกว่าจะได้ลูกใหญ่นะคะก็คือหมดไปแล้วนะคะก็คือ่ตอนนี้เหลือแค่ลูกเล็กให้พอแบบว่าได้ชิมกรุบกริบเนาะค่ะ
ใช กรุบ อืม เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แกะเลย
แต่
นาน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 
อุ้ยนี่ใบตอง
โอ้ ว้าว
นี่ยังไม่เห็นเลย
เห็นปะ
ยังไม่เห็น <laughs> นี่
นี่ได้แล้ว
อุ้ยอันนี้ลูกเล็กเหรอ
โอ้
อุ้ยก็ใหญ่นะ
นี่คือลูกเล็กเหรอหอมใบตองมากค่ะทุกคน
มันก็หอมบิดอะบิดไม่ได้ร้อน
ว้าวนี่คือลูกเล็กนะคะทุกคนนึกสภาพลูกใหญ่ไม่ออก
เสียดายเนาะที่แบบว่าเราพามาดูแบบ ลูกใหญ่ๆไม่ทันนะคะ
ตอนนี้ในมือของเนยนะคะ เป็นไส้หมูค่ะ เป็นไส้เขาเรียกว่าไส้ original เนาะที่แบบร้านซาลาเปาทุกร้านต้องมีเหมือนกัน
ค่ะของเลยนะคะ จะเป็นไส้ครีมค่ะแล้วคือแบบ ใหญ่มากอ่ะ อันนี้คือกินแทนข้าวมื้อเช้าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้กิน
ไปโอ้ย
ใช่ นี่ขนาดเป็นลูกเล็กยังแบบไส้แน่นมากใช่นี่มาลองมาดูไส้หมูกันบ้างนะคะ
คือไส้แน่นมากค่ะ
นี่โอ้โหหมูแบบอัดแน่นเต็มๆเลยค่ะ
โอ้
แบบมีกุนเชียงมีไข่เค็มด้วย
ไม่รู้จะพูดอะไร
เรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะหิวแล้วอะอยากกิน
หิวอ่ะ
<laughs>
มึงไส้ครีมหอมมาก
อร่อยมากค่ะทุกคน
อ่ะ เหมือนอ่ะ
<laughs> อร่อยมากค่ะทุกคน
ไอ้น้อง หัวอร่อย
ขอกินไส้เค็มหน่อย
นี่มึงต้องกินกับไอติมกูไม่กล้าบิดแบบน่ะ
อร่อย เลย ไม่ <laughs> พูดอะไรเลยเหรอ
พูดไปเลยมึงพูดไปเลย
มันอร่อยมากนะคะ ไส้ครีมของเขาเนี่ยจะเป็นครีมที่แบบไม่ค่อยหวานจะแบบละมุนละมุน ส่วนไส้หมูเนี่ยจะมีแบบว่าความเค็มๆจากหมูแล้วก็
อ๋อเขามีหมูเยอะไม่ใช่เขาเรียกว่ากุนเชียงให้แบบ
ใช่มีกุนเชียงด้วย
เป็นอันเลยอ่ะเป็นแบบหนาๆเลยอ่ะ
ใช่ มันแบบ สุดยอด
ดี
อร่อยมาก
หิวอ่ะ ค่ะถึงเวลา
ปักหมุด
ปักหมุด ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ จะตามมาที่ร้านวิกุลพานิชนะคะ ตั้งอยู่ที่ ถ้ามาทางสถานีรถไฟเชียงใหม่นะคะ จะผ่านไฟแดงมา2ไฟแดง ให้สังเกตร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ
ใช่
แต่ถ้ามาทางสะพานนวรัตน์ให้ ผ่านมา1ไฟแดงค่ะ แล้วก็จะร้านจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
ใช่
ค่ะ ร้านเปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิด 8 โมงจนถึงบ่าย 3 ครึ่งค่ะ หรือว่าจนกว่าของจะหมด เพราะว่า
ใช่
คนมาซื้อเยอะมากๆเลย
ค่ะ สามารถมาได้ทั้งรถโดยสารนะคะ ก็จะมีสายสันกำแพงนะคะ ผ่านจะเป็นรถคันสีขาวๆค่ะ ส่วนใครที่นำรถส่วนตัวมานะคะ สามารถจอดข้างทางได้เลยนะคะแต่แนะนำให้มาเช้าๆค่ะ
ดังนั้น เช้า ใช่แล้ว เพราะว่าถ้าตอนเช้าเราได้กินซาลาเปาร้อนๆเนี่ย
แบบร้อนๆอ่ะอร่อย
อร่อยมากๆเลย
ค่ะ
พบกับพวกเราอีฉันได้ใหม่นะคะ ก็อย่าลืมใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ
กด
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยังเอาเลยนะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้าน แดงโอชานะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนี่ น่ากิน มีเพลง อันไพเราะเพราะพริ้งนะคะ ให้ฟังด้วยนะคะ แบบคอเบาๆค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะร้านจะอยู่ตรงหน้าค่ายกบิละเลยนะคะ ตรง ซ้ายมือค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเนยค่ะขอบคุณค่ะ กินแล้วนะคะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น เคี้ยวไม่ได้อีก
กูคิดไม่ได้ ไม่อยากชิมอ่ะ
อ่ะชิมชิมรีวิว
อร่อย
น้ำซุปจะแบบออกติดหวานหวานอะ ออกติดหวานแต่ไม่ใช่หวานจากหมูอะมันเป็นแบบ เหมือนหวานผักอะ ไม่กินหรอก
ขอชิมได้ไหมคะ
ลองชิม อืมใช่ไหมมันไม่ได้หวานมันไม่ได้หวานหมู
อืมมันรสชาติแบบหวานหวานอะหวานหวานแต่แบบหวานหวานเนื้อมันเป็นแบบหวานผัก
เออแต่มันไม่หวานหมู
หล่าสุดนี้ไม่ไปไหนอะ
ไปเลยไปเลย research research
อะไรสุดๆมิด หล่าสุดไปหลังร้านแล้ว ตอนนี้นะคะ
ล่าสุดเดี๋ยวเปิ้ลไหลออกแล้ว
หล่าสุดหล่าสุดนี้ไม่ไปหลังร้านแล้วนะ
ชิมชิมต้องชิม
เดี๋ยวรีวิวหมู
มาตูมาตู
อืม นุ่ม หมูนุ่ม อร่อยมะขาว
อีกแล้ว ร้านนี้มีน้ำด้วยค่ะ
ใช่แล้วมีน้ำสมุนไพรด้วย
เก๊กฮวยไงคะ
อันนี้เก๊กฮวย อันนี้มะตุ้ม
มา ไม่เอออันนี้คือหอยอันนี้มัน
ชิม
สดชื่น
ลื่นล้ม
อร่อย
อันนั้นคืออะไรคะ
อันนี้คือหมี่เหลืองหมูตุ๋นนะคะ น้ำตก เรามาชิมกันเลยดีกว่า
แดกจริงจังนะคะ
อืมอร่อย
อ
อืม
ร่อย
อืมเส้นดี
เขาใส่กากหมูด้วย
เส้นนุ่ม
นี่
ของที่เนยโปรดปราน
กากหมูค่ะทุกคนค่ะ
เสียงเคี้ยวคือกรอบมาก
อันใหม่อันใหม่อันใหม่
มันแตกแล้วหรือเปล่า
<laughs> จีผม
ดี อร่อย มาชิมลูกชิ้นก่อน เอากากหมู
ไม่ตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะ
เอามึงกากหมู
ตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะ
กูเคี้ยวไม่ได้
ตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะ เส้นอื่นหมดแล้ว
ลูกชิ้น
หมูเขานุ่มมากเลย
ร้อย
ตับเขาแบบ เครื่องในเขาไม่คาวเลยนะ
หมูแบบเด้งๆอ่ะอร่อย
อร่อยอ่ะ
ตัดไปไหนนะ
อร่อยจริงๆนะ
ค่ะตอนนี้นะคะขอฝากร้านวิกุลพานิชนะคะเป็นร้านซาลาเปาเนาะ ไว้ด้วยแล้วก็ฝากร้านแดงโอชานะคะที่เป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนไทยทุกคนด้วยนะคะ
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าชอบนะคะเราจะพามาเลกับเนยและเพื่อนๆทีมอีฉันจะพามาอีก กิดมึงปิดก่อนกับกูก่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไปกินแล้ว
อร่อย
ค่ะแล้วก็วิ่งไปคนละฝั่งก็ได้ก็จะ แทนไปที่ อันนี้ไป
หนึ่ง ของแถมอยากกินขนมจีบอีเลยอยากกินขนมจีบ
กูอยากกินขนมจีบมึง
เมื่อกี้เป็นทางการมากเลยเพราะว่า
ไปเร็ว
ไปกินขนมจีบค่ะเพราะอะไรหิว ฟ้องค่ะทุกคน หิวขนมจีบแต่ไม่มีตังค์ ต่อแถวแล้วทำไมต่อแถวแล้วอะ ต่อแถวแต่ไม่มีตังค์อะ
มันไม่มีเงิน
มันไม่มีตังค์ค่ะทุกคนแต่มันไปต่อแถวแล้วนะ
มันไม่มีเงินดิ